มึงไปตรงไหนกูก็ตามมึงได้รถมึงล็อกประตูกูก็เปิดได้ทง ซอยมึงล็อกเองถ้ากูจะเปิดกูก็เปิดได้
จะปล่อยบ่
ผมย่างเราได้
ปล่อยแล้วจับคืน
น้อยเอาไปเลี้ยงไว้รถพี่ต้อม
มึงไอ้ขี้แท้
คือคือไม่คือไม่ต้องเปิดมาอ้วนเลย
โอ้
น้องมาได้โต
โว้ย มึงเราบอกรักว่าบอกยังไง
บรรยากาศหลังพายุเข้าพี่น้อง
อยู่มาบ่อยๆก็ดีนะ
วันพักผ่อนครับวันนี้ เอาไปไหนนี่เอาไปปล่อยบ่
ครับ เอาไปรถพี่ต้อมเลยก่อน ไว้รถพี่ต้อม อืมตัดง่าย
ฮอนุกัดกันเตียนแต่หนู
อย่าเล้ามันขี้ใส่รถ
โอ้
เรียกยากเลย เช็ดให้สะอาดนะถ้ามันขี้ใส่รถแล้วน่ะ
เอาไปปล่อยแล้วนะ <laughs>
ไม่ได้เช็ดง่ายในรถนะภายในรถพรมด้วยนะ เอาถ้ามันไปก็คือไปว่าถ้ามันอยู่ก็มันก็อยู่กับเราอ่ะ มันไม่ไปไหนหรอกขนาดมันเชื่อขนาดนี้มันยังไม่เดินไปไหนเลยมันอยู่ตรงนั้นเอง
กำ
พี่ชู
ไม่ไป
ไหวไหม ไหวเด้อ
ปล่อยเลย
ไหวนะ
เดี๋ยวก็ต้องพาพากันวิ่งจับ
ก็จะเป็นไรก็ถือว่าทำบุญไปว่ะ
รู้จะเอาไปปล่อยรถพี่ต้อมดีกว่า
ทำบุญให้วัดไปว่ะ
ไม่รู้ว่ามันจะวิ่งไปไหนอ่ะ
ก็ปล่อยถือว่าทำบุญไปวัดถ้ามันหายถ้ามันไม่หายก็ไม่ค่ากินมันอยู่แล้วเนาะ
ก็นั่นแหละปล่อยไปรถพี่ก่อน
เราน้อยจะปล่อยไก่แล้วพี่น้อง
ก็ในเมื่อไม่ค่ากินอยู่แล้วถ้าปล่อยก็ปล่อยเลยถ้าค่ากินเราก็ต้องมัดไว้
ไปไหม
ไม่ไปไหนหรอกเชื่อไหม
ไม่รักดี ไม่ใช่พี่แต่ก็ยัง
อ่ะเมื่อเชื่อมันเวลา
เอา
จับเดะกันเดะมันโกร
เว้นบ่
สเกิมมันมันมาสเกิม
<laughs> ทำไมมันไม่วิ่งอ่ะ
ตัวนั้นตู้น้าเรามันเปะปีเปะทำไมเหรอก็ในไปจำปีเปะทีนี้
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมป้าปีเปะกินตู้ตู้บุญ
<laughs>
กรอละใบโมงเนาะกรอประมาณเองอยู่ไหม มันกรอใบโมงกี่กรอใบโมงเดี๋ยวนี้เลย
อีดอก
เคยมันเอาสิมึง
เห็นได้ไหม เออ นิ่งไว้หนูนิ่งไว้ ไม่อยากเป็น ไม่อยากเป็นอาหารหนึ่งไว้นะวันนี้
<laughs>
เจาะเลย ฉกเลย จะคงไว้
หวาไม่ได้ใส่
พอเอ็มร้อยมือตับซาปวนเลงเลย
โอ้ เอ๊ะ
นี่ครับดีเจ
เราน้อย
เลสบะ
เดี๋ยวได้เปิดอันนี้ให้ดู
เราน้อยยิ้มหวานเลยวันนี้
ฟังฟัง
โอ้ดูไม่ไปจริงๆได้ไก่นี่ ไหนลองติมันหน่อยดิ
ไม่ไปไหนระวังมันจริงนะอย่าเอามือไปแก้ปาก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นั่นมันไม่ไปเลยมันอยู่
จริงกูโดนจิกแล้วไม่
ไม่ไปจริงๆไหม
ไม่ไป เหมือนสเกิมหลักสลับตู้ก็อัดเลย
<laughs> สงสัยจะต้องทำกรงไปแล้วนี่ไปไหนต้องเอาตัวนี้แหละไปด้วยไปเลี้ยง
นี่นี่ฟังอันนี้
เดินบ้านเลย
อ๋อ นั่นนั่น
โทษ
วันพักผ่อนจริงๆพี่น้อง
เป็นไงไปหาผู้สาวบ่ฟังนู้นเป็นไง
โอ้ยกันยังมา
วันพักผ่อนครับ
คุยกันพ่อพ่อข้าวเล่งไว้จะโดนแล้ว
อ่าอ่า
คุยไปมันก็เมาแต่คุยจะเด็กผมบอกว่าไปรับไปรับได้ไหม
จอดหมดคันครับวันนี้ ไม่มีกระดิกเลยครับทุกคันเลยวันนี้ โอ้รถเท่าแก่ครับ เสียตินไปเอา เอ่อเอาซูเปอร์เกรดไป ขน รถแมคโคร ที่บางนา เดี๋ยวผมพาไปดู หน้างานที่จานคูชูขุดครับ ส้มลายครับ จอดเลยส้มลาย โอ้ดูสภาพครับ น้ำเต็มเลยพี่น้อง <laughs> ดูครับน้ำเอ้ย นี่ก็เป็นบ่ออีกบ่อหนึ่งครับนี่ เขาปักหลักไว้ละ บ่อที่สองครับบ่อแรกก็อยู่นู่นครับที่จานคูโอ้จานชู ขุดเมื่อวานครับ ยังไม่เสร็จเลยครับพายุถล่มก่อนเลย วันนี้ก็เลยได้ จอดครับ นี่ครับ ไปได้บ่นี่ เอ้ย โอ้ บ่แม่นแล้วบัดนี้ โอ้ นี่ครับบ่อที่ขุดเมื่อวานยังไม่เสร็จเลยพี่น้อง พายุถล่ม โอ้มีแต่ดินกรวดเลยนั่น ที่เทครับนี่ ที่เทก็มีแต่น้ำแล้ว <laughs> นี่ครับ ต้นไม้เยอะมากครับ โอ้ดูสภาพ ต้องเอาทอยดินจากโน่นแล้วครับมาเทไว้นี่ แต่ดูที่เท สภาพทำงานไม่ได้เลยครับวันนี้ ลองรอดูเย็นนี้ครับถ้าเย็นนี้ฝนไม่ตก พรุ่งนี้ก็น่าจะทำได้ครับแต่ถ้าวันนี้ฝนซ้ำมาอีก โอ้แย่เลย เพราะว่ามันต้องมันต้องทอยดินออกอย่างเดียวครับต้องใช้รถดำอะ เพราะว่าพื้นที่มันแคบครับ ถ้าพื้นที่กว้างๆเราสามารถ ใช้แต่แมคโครได้นะ เหมือนงานที่แล้วครับ งานเมื่อโคกนองนาสามไร่ที่แล้ว พื้นที่เขากว้างครับจานชูใช้แต่แมคโคร ทอยแมคโครออกเอ้ยทอยตักดินตักดินออกได้ครับ แต่งานนี้ไม่ได้ครับพื้นที่แคบมาก ไปฝั่งนั้นก็ไม่ได้ครับติดต้นไม้ฝั่งนี้ก็ติดต้นไม้ ฝั่งนี้ก็ต้นไม้ ต้องใช้รถดำอย่างเดียวครับทอยดิน โอ้ ร่มรื่นดีครับในนี้ ต้นไม้เยอะ บรรยากาศดีมากครับ สำหรับเจ้าส้มลายก็จอดอย่างเดียวครับวันนี้
กูจะบีด
นาหุยนานุ
บาท ว่าขอบคอมนี่สังของคอมนี่
อู้นู่นนะ
บาท ตรงนี้หรอ
อู้
กูจะบีดเลย
ตรึมตรึมนี่เลย
บาท
ปาด
หมดเตรกันเพลาเตร ตรงอันนู้นก็ตามเพลาตรง
อู้ พื้นที่กว้างมากครับพี่น้อง มาวันจ้านี้
บาท
เกิดเกิดกรูบ่
ตี
อ๋อก็
ไม่เอากับเดิมกินเมียนหนู
อ๋อ
นี่คือ เตร
ลุงบอกว่าพื้นที่ของ เจ้าเนี่ยนู่นครับเห็นหลังคาแดงๆไหม โอ้มันไกลมากพี่น้องเป็นกิโลอ่ะ เห็นบ่
ร้อยไร่อ่ะร้อยกว่าไร่เลย
นี่นะร้อยกว่าไร่นะ
ครับ
อู้ พื้นที่ร้อยกว่าไร่ครับ ป้าติโถ เอฟ ซี มองเห็นไหมหลังคาแดงๆนู่นน่ะไหนน้อง มองไม่เห็นครับในกล้องไม่เห็นแน่นอนเลย ในกล้องมองไม่เห็นแน่นอนครับ โอ้โห ร้อยกว่าไร่ครับพี่น้อง
อันนี้ก็ร้อยกว่าฝั่งนู้นก็หกสิบกว่าไร่
ฝั่งนู้นอีก
ครับ
โอ้ อันนี้เขาจะทำอะไรครับเนี่ย
นี่น่าจะเป็นบ้านเลย
ทำบ้านบ่
ครับมาพัก
อ๋อ <laughs> ช่างทำงานไม่ได้เลยวันนี้ เชะปะเปะ
เออ นี่ไงเก็บลี
<laughs>
เอ๊
โอ้ สั่งเหล็กมาทำอะไรเนาะนี่ สั่งได้เธอจะรออะไรนี่
พูดตรงมาบอลดีแบบ
อ๋อโอ้ บรรยากาศดีมากเลยพี่น้อง นี่ครับ เป็นโคกหนองนาตัวนี้ก็เป็น ที่นา โอ้ บรรยากาศสุดยอดเลย โอ้ แกจะสร้างอะไรเนาะตรงนี้ นี่น้องเธอโอยวันจะทำอะไรครับนี่
ทำเป็นศาลาพัก
ศาลา
เออศาลาแปดเหลี่ยม
อู้ แล้วตรงนั้นล่ะครับนั่น
อันนั้นก็ทำเป็นที่นั่ง กินกาแฟกาแฟ
อ๋อเปิดร้านกาแฟบ่
เล่นเออ เออ
โอ้นี่จะเป็นสะพานใช่ไหมครับนี่
เออเป็นสะพานเดิน
โอ้
เป็นทางเดินอะไรอย่างเงี้ย
กลางทุ่งนาเลยพี่น้องอู้บรรยากาศไหม เจ๋วมากเลย
วางวางสามจุดพอ
อ๋ออันนี้ก็เป็นสะพานแปดเหลี่ยมเดี๋ยวพาไปดูหน่อย กำลังสร้างครับ
เป็นศาลาแปดเหลี่ยมอืม
น่าจะเป็นอ่าอีก
อีกประมาณ
สถานที่ท่องเที่ยวอีก
เออ
แห่งหนึ่งก็ว่าได้นะ
แห่งหนึ่งใช่
ในอำเภอกระสัง
นั่นแหละ
ถ้าดูจากโครงสร้างแล้วตอนนี้ไม่ใช่ธรรมดาครับพี่น้องโว้ เหมือนถ้าบุรีรัมย์ก็เหมือนอะไรนะ เหมือนกับ อะไรมีมีไฮมีนานั่นบ่ คล้ายๆกันเนาะ จะมีเป็นร้านกาแฟครับแล้วก็เป็นสะพาน เดี๋ยวจะมีวิวให้ถ่ายรูปถ่ายรูปครับอู้เจ๋วมาก นะครับตอนนี้กำลังทำครับกำลังสร้าง สะพานเดิน โอ้ บรรยากาศไหม ที่ผมยืนอยู่นี่ก็จะเป็นศาลาแปดเหลี่ยม อืม โอ้พื้นที่กว้างขวางมากพี่น้อง
เออบาดกลา เฮ้ยมาดาวกลาบาดรถปฏิโกโล
อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวมารอชมคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ
แล้วมันจะร่วง
มันไม่รู้